อู้ว่าไงล่ะเจ้าพ่อหนุ่มเคยเจอคนที่ชื่อว่าเซนโทมารุหรือเปล่าล่ะ กูก็นั่งตรงนี้กูจะรู้ได้ไงกูกวนตีนละไอ้สัตว์เคยเจอลูกเตะความเร็วแสงไหมล่ะ โย่
เจ๋งสุด
เฮ้ย อันตรายเสียจริงๆนะฮาฟูพลังน่ากลัวเสียจริงนะพ่อหนุ่มเทสดี
โอ้โห นักบวชปีศาจอูลุด
นักบวชปีศาจอุลุ
สมกับเป็นเจเทพโจรสลัด
อย่าเพิ่งตกใจดูนั่นก่อนอู้
เยอะ เยอะ ดีเอ็กเดรก
อู้ ว่าจังไดล่ะเสียว
เซียวแม่มึงตี
อื้ออื้อ
เฮ้ยโย่ โย่ นี่โอ้ โหเงี้ย ง่าเงี้ยโอ้ก็อดซิลลา
เอ้ยฉันยังยืนอยู่ตรงนี้นะ โย่
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องถึงเวลาเอาจริงแล้วฮาฟู น่ากลัวเสียจริงถึงวันฮาโลวีนแล้วเหรอฮาโลวีนพ่อมึงอ่ะเออเออไปไหนแล้วเนี่ยเออ เออตากู ซิวนี่แน่นี่แน่จิ้ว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 หืมเสียงอะไรอะ หมอลำอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยหืม โอ้ปากกูเบี้ยวเลยเนี่ย
อาจ้า
อุ้ยตายละแขนหืม
จ้า
โอ้ โอ้โอ้ยเป็นโกโจแล้วกู
โย่เป็นจังไหนล่ะมึงย่า
เฮ้ยดีนะเนี่ยที่กูไม่ได้โง่เหมือนไอ้โกโจ กูรวมร่างได้เท่ไหมล่ะ
อาจ้าช่วยไอ้หนวดจึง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 
เฮ้ยกระจกยาตะ
โอ๊ยตายละอะไรเนี่ย
ย่อ
อ้า เฮ้อ
ย่อ ปิ้วปิ้ว เป็นไงล่ะ กูเท่ไหมล่ะ เดินซ้ายเดินขวาอุ้ยตายเลย